เหตุการณ์มันมาเป็นยังไงตรงวันนั้นอะคาริสาพอจะย้อนกลับนึกไปได้ไหมว่ามันมี
ได้ค่ะก็เหมือนไปทานส้มตำอะไรเงี้ยคือวันนั้นเป็นวันที่หนูว่าเหมือนวิ่งประมาณเจ็ดที่อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบไม่ได้ทำไปไปหลายงานช่วยเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วตอนเย็นก็โอ๊ยตั้งใจอยากจะกินส้มตำมากติดแซ่บอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเราก็คงแบบแต่งหน้าเต็มอะไรเงี้ยพี่เขาก็เลยเหมือนแบบว่าขอเข้ามาถ่ายวิดีโอตอนทานได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแฟนเราก็เลยบอกว่าเออแบบไม่ได้ครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยเหมือน เขาคงไม่ได้คาดหวังการถูกปฏิเสธแล้วหน้าเขาเหมือนเสียใจ เราก็เลยสงสารเขาแต่เราก็บอกเขาว่า ถ้าเรากินเสร็จอ่ะจะมาถ่ายกี่คนก็ได้เดี๋ยวจะยืนให้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าที่แฟนตอบไปเขาคงเห็นว่าตอนนั้นเราอยู่กันสองคนไม่มีผู้จัดการหรือไม่มีผู้ช่วยเขาคงรู้สึกว่าการถ่ายวิดีโอตอนกินข้าวเราอาจจะไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้เราจะเป็นคนสวย
เออ
ใช่น่าจะเป็นแบบเดี๋ยวติดฟันแล้วแบบอย่างเงี้ยนึกออกไหมเขาก็เลยบอกว่าอย่าวิดีโอเลย คือถ้าเวลาใครเข้ามาแล้วขอถ่ายแบบ ขอถ่ายรูปคู่อย่างเงี้ยหนูก็ไม่เคยเจอเขาแบบปฏิเสธนะอะไรอย่างเงี้ย